สวัสดีครับสวัสดียายสายนะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณยายเป็นโค้งสุดท้ายยายโทรเรียกช่องพบด่วนเลยให้ยายเตกโทรตามเนาะยายเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยายได้ยินเสียงระเบิดไหมยายอยู่นางรอง
ได้ยินจน
เสียงดังไหมระเบิด
ดังตึ้ม
ดังยังไง
ดังตึ้มกระเทือนเลยดัง
ตึม สังกะสีสะเทือนเลยนี่ยาย
ดังเลย
ตึมตึมเลยนี่ยาย
ดังตื่นกันจริง
ดังหมดคืนไหม
หลังเมื่อคืน
ครับ
ได้ยินที่
แต่ถ้ายายอพยพยายจะไปไหมเนี่ย
ไปหรอก
นานว่าแล้ว อยู่บ้านนี่แหละเนาะยายเนาะ
อยู่บ้านนี่ตายก็ตายไป ทำไหน
<laughs>
ตายจะเองคนเดียว
อืม
เขาตายคือกันกูจะไปไหนไปตรงไหนก็เขายังมาอยู่บ้านเองเองจะไปทางไหน
ขนาดชายแดนเขายังมาอยู่บ้านเองเองจะหนีไปไหนเนาะ
ตอนที่แรกกว่าเอง มาที่ก่อนนะจุดก่อน
เราตอนยิงรอบแรกอะนะ
รอบแรกนะเย็บไอ้ผ้านุ่งผ้าห่มใส่ถุงเอาไว้
เตรียมตัวจะหนีแล้ว
เตรียมตัวไปทางไหนกูจะไปละ
<laughs>
ว่างี้ เลย ที่นี่ไม่เตรียมหรอกไม่รอนเรือต้องตายก็ตายไปเถอะ
อืม
เอาไปนี่แล้ว
ยายยังแข็งแรงอยู่เลยเลยยาย
โอ้
อืม
เด็กชายตาน่ะมันมืดมัว
เท่าไรล่ะยายอายุเท่าไรล่ะ
มันก็92แหละ
อื
เต็มเปี้ยเลยทีนี้
ม จะออกงวดนี้ไหมงวดนี้92เต็มเปี้ยออกไหมงวดนี้92
ว่ะโน่ออกไปว่า
อืมตรงก็เลขอาจารย์ไหมล่ะยายอาจารย์ได้บอก92ไหม
มีเอง92 27 24
7 72
72
72 73ที่อาจารย์บอกไว้รอบก่อนนั่น
ออกก็30โอ้มากเลย86 86 ตัว
อืม เอาที่อาจารย์ท่านบอกล่าสุดน่ะท่านบอกตัวไหน3ตัว
บอกกัน130
103
103
ครับอะไรอีกตัวหนึ่ง
24
124อื
124 นั่นแหละ
ม ท่านบอกนานหรือยังยายตัวนี้
วันก่อนนี่
อ๋อครับ แล้วใช่องค์เดียวกันก็ที่ท่านบอก252ไหมยายที่ยายจดไว้ในกระดาษ
ใช่ ว่า ท่านพูดทีเดียวน่ะแล้วก็หายไปเลยเขาจะนี่ไม่พูดอีกหรอกไม่พูด
อ๋อ
มาจากไม่พูด
อืม
ลองไป
ท่านพูดนานแล้วนี่หลายวันแล้วนี่ยาย
พูดตั้งแต่ ออกงวดโกนใน3 วัน 4 วัน ไม่ใช่ไม่พูดที
ครับ
เออ แล้วก็3003นี่มัน ตรงกันก็อาจารย์ก็มีได้
โอ้ตรงกันหลายอาจารย์
เออมันหลายอาจารย์
3003 นี่
30 มันบ่ออกสักที
เออยายว่าจะซื้อลอตเตอรี่นี่3003นี่
เออว่าจะซื้อเอง ก็เลย แม่มันก็ว่าโอ้ซื้อยายซื้อแล้วผมเห็นเขาก็ซื้อ
อื
เลยไม่ซื้อ
ม อืม
ว่าจะลองดูสิ
มันจะลองเอ็นซื้อลอตเตอรี่รู้ผมออกเลขล่างเนาะยายเนาะ
เออ
03 30
เออ
อืม
103
103
ทีนี่ก็ แม่มันเขาว่าไอ้3 ตัวน่ะมันหายากกับ2 ตัวหาง่ายเออมันหายากมันต้องเอา
อืม
เลยว่างี้
มัน
ใส่ต้องลอง
เออมันใกล้วันออกได้เลยเนาะ
อืม หายาก
ใกล้วันออกดามันเลยเลขมันเลยหายาก
อืม
อืมแล้วที่ว่ายายฝันเห็นตะพ่นนั่นฝันก่อนได้เลขอาจารย์ไม่รู้ว่าฝันทีหลัง
ฝันทีหลังฝันเมื่อคืนนี่
เออเล่าให้ฟังหนึ่งหน่อยยายเป็นไง
ฝันเห็นตะพลจะขับรถจังวะ ไอ้รถนั้นก็มันจะก็จะเบียนยังไงก็ไม่รู้รู้แต่ว่ารถกระบะหน่อยมีหลังคาสีเขียว
อืม
รถ ครับ แกครับ ขับไปตลาดเนี่ยไปซื้อของมา
กลับไปตลาดไปซื้อของ
เออ เองก็ ฝันมันคิดลางๆอย่างไรยาย
อืม แต่ว่าตาพ่นแกตายไปจะนานเลยเนาะ
ตายไปนานแล้ว
เออตั้งแต่น้อยๆเนาะ
เต็มพวกมันน้อยๆนู่น
จะมีศูนย์แล้ววะยาย
ก็ว่างั้นแหละก็ว่าศูนย์แหละงวดนี่
เออ
จะศูนย์ไหนละ50นี่ก็ลืมเลย
ไม่50กับ03นี่แหละเนาะ
เออ
อืม แล้วก็มีคนบอกเลขมานี่ยาย ฮะยายมีคนบอกเลขมา
ฮะ
มีอาจารย์ให้เลขมา50
เออ50
เขาบอกว่าไงยายเลข50
เขาบอกว่าเขาฝัน
อืม
เห็นคนเฒ่ามาบอก
อืม
คือเลข50น่ะ ไปเหี่ยว
คนเฒ่ามาบอกซื้อเด้อ50
เออ คนแก่คนตายไปตั้งนานแล้วเนี่ย
อืม
ตู้
โอ้เป็นยาทวด
เออตรวจ
ยาทวด มาบอกซื้อเด้อ50บอกงี้นี่
เออ50ก็เดี๋ยว
อืม
ซื้อไป
อืมทีนี้เขาเอาเงินมาคืนเขาก็เลยมาบอกตัวนี้50
เออ
อืม
นั่นแหละฝันเห็นบุญบาน หาก็เลยฝันเลยว่ามาบอก คือไป50เด้อว่ะ
อืม ตัว50กับ03ก็ไม่ออกนานเลยนะเนาะยายเนาะ
เออ มาออกทุกทีอ่ะ มันออกเลขคู่แล้ว22เนี่ยมันต้องมีศูนย์เลยเนี่ย
โอ้ใช่ไหมยาย
นี่
อืม ไม่แน่2อาจจะอยู่ตัวหนึ่งได้ยายเนาะมัน72กับ24นี่เนาะยายเนาะ
เออ ต้องอยู่ตรงนึงเลยไม่จะอยู่ตรงไหนจึงได้เลยไอ้ 30นี่ต่าง
อืม ครับครับ กำลังวันมีตัวไหนยายวันออกเลขออกวันอังคาร
อาคารเนาะ มี0มี3มี4เลย
อืม
3 4 3 4
อืม
2 4 3 4ไป ได้ฮะ
24 34ยายชอบในตัวนี้34
โอเค 3 4
ไปได้ยินมาจากไหนหรือเปล่าเลขตัวนี้34
ตีเอาความว่า
อ๋อที่เอาตามกำลังวัน อืมนอกจากฝันเห็นตาพลแล้วฝันเห็นคนอื่นอีกไหมยาย
พวกบอกไฟมาคืนยังค่ะ
แต่ก่อนไม่ฝันนี่ไงเรา
คุณไฟมาคืนอย่างว่าแกขับรถ ปิกอัพหน่อยอะไปตลาด
อืม
แกเคยมีปิกอัพหน่อยนี่แกเคยมี แต่ปิกมีแต่รถบัส
อืมแกเคยนั่งแต่รถบัสนี่เนาะยายเนาะ
เออ ทำไมแกมีรถหน่อยขับรถไปตลาด หลังคามีหลังคาหลังคาสีเขียว
โอ้หลังคาสีเขียว
เออ
อืม
ว่าสีเอ็นสีเขียว
เขียวไหนนะ
รางวัลสีว่าสีเขียว
อ๋อรางวัลที่สี่
เออ
โอ้
เออ
ทำไมถึงว่ารางวัลที่สี่ล่ะยายสีเขียว
อ้าวมัน เขาบอกมีรางวัลที่นั่นที่นี่ดิ
โอ้ อืม ไม่รู้จะตีเป็นตัวไหนเนาะยายเนาะเห็นทะเบียนรถไหมล่ะยายขับรถมา
ก็บอกว่าไม่รู้อย่างว่ามันเป็นทะเบียนยังไงไม่รู้รู้แต่ว่าขับรถ
เห็นแต่รถกับคนขับ
เออเห็นแต่รถขับแต่ก็คนขับไป
อืม
เห็นแต่พ้นใช่ไหมมีรถคัน ปิกอัพหน่อยล่ะมีหลังคา เออขับรถไปข้างนอกหมดล่ะ
อืม
เอ๊ะ ฝันต่างๆนะ เป็นฝันอย่างนี้จะเที่ยว แล้วไม่รู้ว่าไอ้ทะเบียนรถแกอะไรมีอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
โอ้ไม่ได้แน่นอนของฝันเดี๋ยวนี้อ่ะไม่รู้อยู่มันลงได้โอ้
ถ้างั้นยายชอบตัวไหนไง ยายชอบตัวไหนเลข
ชอบ30เลย30
3003นี่เนาะ
เออ
สามตัวก็103แล้วยายเนาะ
ไปว่า50เนี่ย
อืม03กับ50 ตัวอื่นไม่ชอบอีกนี่ไงชอบสองตัวนี่นะยาย
24ก็โชค
24ก็ชอบ
ชื่ออะไรฮะตรงนี้แหละ
อืม
นี่แหละ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณยายสายนะคะ ตัวเน้นตามที่ขีดเส้นใต้เลยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ